สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับ
ชื่อเสน่ห์เพชรวิเศษอยู่บ้านพะไลจ้ะ
อำเภออย่างนี่
อำเภอบัวลาย
บัวลายนครราชสีมานี่เนาะ
จ้า
คุณป้านี่เห็นบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นเหรอครับ
จ้าสันหลังคด
รถล้มมาเนาะ
สันหลังคดทับเส้นประสาท
โอ้โหเป็นมากี่ปีแล้วนี่
ครึ่งปีจ้ะ
ครึ่งปีแล้วเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
มันตึงเดินยาก
ต้องใช้ไม้เท้าเนาะเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้านี่นะทุกคู่กายนี่นะ
จ้า
ไม่งั้นล้มเลยเนาะมันตึงเนาะ ก็ไปหาหมอมาแล้ว
จ้า
รักษามาทั่วแล้วเหมือนกัน
ร้อยเป็ดร้อยเป็ดหมอแล้ว
ร้อยไปแล้ว ล่าสุดไปหาหมอนวดใช่ไหม
จ้า
เขาว่าหมอนวดตรงไหนดีก็จะไปว่างั้นเถอะ
จ้า
ไปนวดมาหลายที่แล้ว
หลายที่เลยจ้ะ
ยังไม่หาย ก็อยากจะหายใช่ไหม
จ้า
เห็นบอกว่ากำลังจะไปที่ไหนอีก ปาจีน
ปราจีนบุรีจ้ะ
ปาจีนเขาว่าดีว่างั้นเถอะนะ
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไป
พอดีมาปะยาดีนี่
ยังไม่ได้ไปเลย
จ้า
พอดีวันนี้บริษัทเผาวันมาจัดประชุมที่บ้านนี่เนาะ
จ้า
หลานไปรับมาเหรอ
อันนั้นแหละ
ใครไปรับมาล่ะ
พี่น้องเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละ
พี่น้อง เอาเพื่อนบ้านนี่เนาะไปรับมาเลยเขาบอกมากินน้ำฟรี
จ้า จ้า
ไม่เชื่อด้วย
เชียร์อยู่
ก็ก็ก็เลยมาลองกินดูใช่ไหม
จ้า
บริษัทก็เลยแจกให้กินไปเป็นหนึ่งขวดใช่ไหม
จ้า
ไหนขวดนี้ใช่ไหมนี่ ไหนขวดไหนขวดนี้
วันนี้เลยจ้ะ
หมดแล้วนี่นะเนี่ยหมดไปหนึ่งขวดแล้วนะ ปรากฏว่ากินหมดไปหนึ่งขวดแล้ว เป็นยังไงบ้างตอนนี้พับขาได้ไหม
นั่งพับขาได้จ้ะ
ไหนลองพับขาให้ดูที่แต่ก่อนมันพับขาไม่ได้เลยเอานั่งให้ดูที่แต่ก่อนมันพับยังไงอ่ะ แต่ก่อนนั่งอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ก็ได้จ้ะ
มันตึงเลย
ถึง
โอ้แค่ขวดเดียวนี่นะ
จ้า
ไม่น่าเชื่อเนาะไม่น่าเชื่อเลยเอออะไรขนาดนั้น เอ้า พับขาแสดงว่าขาหย่อนแล้วไม่ตึงแล้วใช่ไหม ตอนนี้น่าจะเดินได้หรือมั้ง
จ้าไปที่เดินไปบ้านไม่ต้องใช้ไม้เท้า
แน่นะ แน่นะเอาไม้เท้ากวางไว้นี่นะเอา เดี๋ยวลงนี่ลงมา เอาลุกลุกขึ้นมายืนนี่ เอา เอา ไม่ต้องใช้ไม้เท้านะ
ไม่ต้องใส่รองเท้า
เอาไม้เท้าทิ้งมันเลยนะ เอาเดินที่เอา โอ้ โอ้ยปรบมือให้หน่อยเอา เอา เดินเดินเดินกลับไปเพื่อน
เอาไหมเอาบ้างไปก่อน
นี่นี่ เดินเดินกลับไปหาเพื่อนหน่อยเออเดินกลับไปอีกทีนึงจริงไหมเนี่ย โอ้โหครับฟ้องด้วยภาพครับ ชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยเอาคืนให้
จ้า
คืนเอาไหมนี่
เอา
เอาอยู่นะ
เอาเก็บไว้จ้ะ
เขาเขาให้เก็บไว้เขาโยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทิ้งเลยไหม
เก็บเก็บไว้ผัวทำให้เดี๋ยว
โอ้ อะไรเนี่ยจริงเหลือแค่ขวดเดียวนะ
จ้า
ของฟรีเนี่ยนะ เอาเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้อีกขวดนึงเลยเอาเอาเพิ่มให้อีกขวดนึง
จ้า
โอ้ยินดีด้วยนะ
ยาพระพุทธเจ้า
อู้รักษาตั้งขนาดยังไม่หายเนาะ
จ้า
มาหายด้วยไอ้แค่ขวดเดียวนี่นะ ไหนใครบอกว่าของฟรีของดีไม่มีในโลก มีนะที่พอวันนี่นะ
จ้า
ขวดเดียวหายเลยนะของฟรีของฟรีแล้วหายเลย
จ้า เสียตังค์
โอ้ ดีใจด้วยนะครับนะยินดีกับชีวิตใหม่ด้วยครับ
จ้า
คุณยายครับ
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมทานครับ สวัสดีครับ
ดีจ้า